รอบที่ครูชอบใช้ครูชอบใช้ประมาณพันสองพันสี่ก็อยู่ประมาณสิบวิเองต่อยี่สิบกรัมนะครับยี่สิบกรัมหนึ่งแก้วใช้เวลาเร็วสุดแปดวิเท่านั้นเองโคตรเร็วช้ากับเร็วแล้วมีผลยังไงอ่ะรสชาตินี่แหละ รู้แต่ไม่ทำดีกว่าไม่รู้แล้วไปทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูก็จะทำให้ชิมครูคงไม่ได้ทำให้ตั้งแต่หกร้อยถึงพันแปดหรอกนะมันเยอะไป เพราะว่าอย่างเนี้ยโดยมันปรับได้เท่าไหร่ทีละร้อยรอบต่อนาทีเนี่ยไม่ใช่ว่าครูทำหกร้อยให้กินนะเจ็ดร้อยให้กินนะไอ้นั่นก็ซื่อไป อย่างน้อยสักสามเลนหกร้อย พันสี่พันแปดก็จับทางได้แล้วแหละว่าเร็วขึ้นรสชาติมันไปทางไหนถูกต้องไหมและการวัดของครูจะวัดด้วยอะไรล่ะแค่ปรับหมุนแค่นี้เหรอแล้วตัวแปรควบคุมไม่ทำอะไรเลยเหรอไม่ใช่สิ่งนี้แหละที่เราจะสอนแล้วคุณเอาไปปรับใช้ได้คุณจะต่อไปคุณเทียบกับอะไรก็ได้สมมติว่าคุณอยากเทียบเรื่องนี้ ได้พัตตากินมาสองแบบคุณได้พิซโดอันหนึ่ง แล้วคุณได้นอมคอมาอันหนึ่งคุณก็ใช้วิธีนี้เทียบได้ เพราะครูใช้วิทยาศาสตร์พื้นฐานเริ่มต้นที่เรียนตอนเด็กๆเลยนะใช้ได้วิธีการทำของครูก็คือสิ่งที่จะอยู่นิ่งเลยนะอุณหภูมินิ่งที่เดิมเขาเรียกว่าตัวแปรควบคุมเนาะแรงบาร์อยู่ที่เก้าบาร์ตลอดตัวแปรควบคุมแรง tamp ควบคุมไปแล้วมันก็จะลงที่ยี่สิบกิโลตลอดสิ่งที่เป็นตัวแปรแล้วต้องเปลี่ยนไปตามเวลาหรือคืออะไรตัวแปรควบคุมตัวสุดท้ายคือเวลานะ เวลาที่ครูต้องการให้ตกคือสามสิบห้าวิทุกช็อตเลยแล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะถ้าเราปรับรอบหมุนแล้วมันจะไม่เปลี่ยนอย่างอื่นตัวแปรตัวสุดท้ายเป็นตัวแปรที่ตามไปกับเวลานั่นก็คือเบอร์บดนั่นเองเมื่อไหร่เราเปลี่ยนรอบหมุนการไหลตกของน้ำก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะเมื่อไหร่เราหมุนเร็ว หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ลูกสมุนมันออกมาด้วยคำว่า grind size คือเบอร์บดนะสมมติว่านี่คือเบอร์บดแต่ลูกสมุนคือสิ่งที่ไปปกคลุมมันอะกลายเป็นผงกาแฟที่แบบเป็นเศษที่มันเวลาปั่นเร็วแล้วมันออกมาด้วยอะมันก็จะไปปกคลุมมันเป็นลูกสมุนมันน้ำร้อนเวลามันจะเข้าไปถึงใจกลางแกนมันอะก็จะเข้าไปช้าหน่อยสิ่งที่เป็น ทฤษฎีนะมันก็จะใช้เวลาในการทำให้สุกนานกว่าปกติหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาเปิดรอบหมุนที่เร็ว มันจะได้มีความเป็น body หรือหวานมากกว่า กลับมาคำว่า body อีกแล้ว body ก็ยกตัวอย่างเช่นกินน้ำกินนมนั่นเองกินน้ำก็หวงหวงใสๆกินนมก็หนักปากมี body มี mouthfeel นั่นเองนี่คือความหมายอ่ะแล้วกลับกันล่ะเราบดไปที่หกร้อยรอบต่อนาทีเลยอ่ะ มันก็จะหมุนช้าเนาะความสม่ำเสมอมันก็ต้องมีมากกว่านะเพราะมันเฉือนไปเลยฟบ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 ทฤษฎีก็คือมันจะทำให้ body น้อย ในเวลาสามสิบห้าเท่ากันนะไหลตกเท่ากันนะ body จะน้อย flavor จะเยอะ flavor ก็คือกลิ่นและรสชาติผสมกัน flavor คือ taste ที่รวมกับกลิ่นเช่น taste ก็คืออะไรอะหวานเปรี้ยวเค็มขมอูมามิเรียกว่า taste หรือรสกินปุ๊บเสร็จถ้าคุณไม่เป็นโควิดนะอ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวแบบไหนอ๋อเลมอนครับเฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวแบบไหนอ๋อเปรี้ยวแบบมะนาวไทยครับ มีกลิ่นเข้ามาเป็นประสบการณ์เรียกว่ามี flavor ตามกันทันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นรอบหมุนที่ช้าในเวลาที่จบเท่ากันก็จะได้กลิ่นที่มากกว่าแต่ body น้อย เพราะฉะนั้นครูเวลาครูเสิร์ฟกาแฟลูกค้าถ้าทำกินแบบจริงจังไม่ได้ซีเรียสครูจะชอบปรับไว้กลางๆไว้ก่อน ซึ่งมันก็จะตรงกับหลายทฤษฎีที่เขาใช้แค่แบบรอบละพันสองพันสี่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่คราวนี้เรารู้แล้วว่าเราจะเสิร์ฟแบบไหนรู้ว่าจะเสิร์ฟเมนูอะไรเราก็จะปรับได้อิสระขึ้น นะครับอย่างมาวันนี้ครูไม่ได้พิลึกพิไลลูกค้าบางครั้งเยอะครูปรับพันแปดไปเลยแต่แก้ด้วยอย่างอื่นเช่น pressure profile ก็ได้มั้งอุณหภูมิก็ได้มั้งคือครูมีวิชา ไม่ใช่ว่าปรับแค่นี้แล้วครูจะปรับอย่างอื่นไม่ได้สมัยก่อนยากกว่านี้อีกมันปรับได้อย่างเดียวคือเบอร์บด อุณหภูมิก็ไม่ได้แรงบาร์ก็ไม่ได้นั่นมันคือเครื่องสมัยก่อนไงมันก็เลยทำได้แค่นั้นแต่สมัยนี้โอเคเราถูก fix ไว้แล้วว่าความเร็วมันมีแค่นี้อืมแต่มันทึบอะทำไงดีวะเล่นแรงบาร์ต่ำไหมแล้วหาเบอร์บดให้มันก็ช่วยได้อีพวกนี้มันคือ advance แล้วคุณต้องมาเรียนแยกแล้วก็เคยบอกไว้แล้วว่ากาแฟถ้าสมมติว่าเพิ่งเปิดมาปุ๊บมันก็เหมือนกับกาแฟใหม่เนาะเราก็ต้องมีที่ degas หน่อยปกติแล้ว degas ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันใช่ไหม เขาชอบพูดอย่างนั้นเขาไม่รู้แม่งใครแต่จริงๆแล้วเราต้องลองชิมรสชาติดูว่าถ้าเราสกัดเป็นแล้วอะแล้วรสชาติมันไม่ใช่อะก็ต้องรอไปอีกอย่างช่วงเนี้ยมันร้อนมากกาแฟคั่วจากวันคั่วมันมีอยู่ข้างหลัง ให้เผื่อไปสิบสี่วันมันถึงจะช่วงพีค แต่ถ้ามันร้อนมากอย่างเงี้ยบางครั้งเจ็ดวันก็กินได้แล้วก็มีเพราะความร้อนมันมีผลกับเมล็ดกาแฟแสงความร้อนกาแฟมันชอบที่อยู่เย็นๆมันถึงอยู่ได้นานแต่ถ้าเมื่อไหร่มันร้อนมันจะ fade เร็วข้อดีของการ fade เร็วก็มีอยู่อย่างเช่นมันขายหน้าร้านอย่างเงี้ยเพิ่งคั่วเองวันที่สองวันนี้วันที่ไหนห้าจริงๆกาแฟครูต้องรอตั้งสิบสี่วันเวลามันไม่พร้อมมันจะเหมือนติดแก๊สติดฝาดอ่ะเหมือนกับเราไปตัดกล้วยมาแล้วไปเขียวเปี้ยเนี่ยแล้วก็กินเขียวๆอย่างนั้นมันกินไม่ได้ มันกินได้แหละแต่มันไม่อร่อยอ่าแต่บางสำนักเขาก็บอกนะไม่ค่อยซีเรียสกับแก๊สขอให้สนุกไปกับมันอะสนุกไปกับแก๊ส <laughs> แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะในการทำหน้าร้านอ่ะยากเพราะว่าจะทำให้มันพร้อมเลยอ่ะมันต้องใช้เวลาสูตรของครูทวนก่อนลบห้าก็คือ กาแฟที่ครูใส่เข้าไปใน bucket ที่มันใส่ได้ยี่สิบกรัมเนี่ย ratio คือหนึ่งต่อสองเอสเปรสโซ่นี่สากลโลกอยู่แล้ว ก็ต้องเอายี่สิบไปคูณสองเท่ากับสี่สิบมิลลิลิตรใช่ไหมสูตรของครูลักไก่เลยเอาสี่สิบมิลลิลิตรที่เป็นยิวอ่ะยิวคือค่าผลลัพธ์ออกมาลบห้าไปเลยเท่ากับเวลาสกัดสามสิบห้าวิ นับจากอะไรนับจากเวลาตาชั่งที่ตกปุ๊บแล้วตาชั่งมาคำนวณเป็นหนึ่ง มิลลิลิตร แล้วมันนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนับจากตรงนี้ ไม่ว่าสากลเขาจะบอกยังไงไอ้นี่บอกก่อนคือวิธีการลักไก่ จำไว้นะเวลาเขาถามว่าเวลานับควรจะนับอะไรคือนับจากตอนที่น้ำร้อนโดนกาแฟเท่ากับการสกัดแล้วเขาก็เลยส่วนใหญ่นับเป็นอย่างนั้นแต่สูตรครูคือลักไก่เอาตาชั่งเป็นตัวกรรมการตัดสินไปเลยก็ขอให้มันตกที่ตาชั่งนับจากเวลานั้นมันเริ่มมาจากที่มาของพวกเล่น manual เอสเปรสโซ่ครับ manual ก็พวกเครื่องพวกนี้พวก Flair เพราะว่าเครื่องเราจะไม่เหมือน machine คือกดปุ๊บมันมีเวลาหน้าจอเว้ยแต่เราไม่มี และใส่น้ำร้อนบางเครื่อง robot อย่างเงี้ยใส่ปุ๊บน้ำไม่กระโดดแล้วกูต้องนับตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ <laughs> ใช่จริงไหมไอ้คนนั้นชอบเขาใช้ชอบ robot แล้วไปใส่แล้วค่อยไปนับมันก็ over ไปแล้วถ้านับจริงๆสิ่งที่มันทำให้เราควบคุมไม่ได้คืออะไรบ้าง หนึ่ง density คือเวลาบดออกมามันอาจจะไหลตกไม่เท่ากันครูก็เลยมีสูตรคือบวกลบสามจบสามห้าไม่ได้อย่างน้อยเผื่อกินได้กันตาย สามสิบแปด วิได้ สามสิบสอง วิได้ ยิ่งเวลานานไปจะลดเปรี้ยว แต่นานมากเกินไปขมแล้วก็กลับมาเปรี้ยว โหวงด้วย แปลกดี คือเมื่อไหร่ไม่ได้สมดุลกลาง body ก็หาย under ไปเป็นไง ต่ำกว่า สามสิบสอง วิ เปรี้ยวฝาดโหวงอีก กินเหมือนน้ำล้างแก้วเลย เวลาไปร้านแล้วแบบโอ้โหร้านนี้มันบางจังวะ สกัดไม่ถึง อีกแบบนึงเปรี้ยวน้ำส้มสายชู อย่างไอ้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วทำน้ำส้มสายชูหก นั่นแหละ over extraction เออจะได้กินกาแฟเป็นด้วยนะครับ ตัวแปรควบคุมก็อย่างว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่าอีเนี่ยยี่สิบกรัมจริงหรือเปล่า มันก็เป็นตัวแปรควบคุมเหมือนกัน ถ้ามันกลายเป็นสิบแปดกรัมเป็นไง น้ำก็ไหลเร็วอะถ้าคุณหาเบอร์บดเจอแล้วอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสำคัญหมดสัมพันธ์กันหมด ประเด็นสำคัญที่เราทำละเอียดกันขนาดนี้เพราะว่าอยากให้มันอร่อยซ้ำจำสูตรได้นั่นเอง รอบหมุนพันสี่ก่อน เอากลางๆก่อน อ่าตบลงมา ตบให้หมดเลย แล้วกลับมาชั่งอีกทีหนึ่ง คือจริงๆเราต้องชั่งอันนี้ก่อน จะได้ไม่เสียเวลา workflow มาวางอย่างนี้นะ แต่ว่ามันทำทีหลังได้ ลองดูว่าได้ zero retention หรือเปล่านะ zero retention ก็คือบดกี่กรัมออกเท่านั้นเลยอ๋อก็จะมีนวัตกรรมกับเครื่องสมัยนี้แหละ ดี กาแฟจะได้ไม่เปลือง แล้วสมัยก่อนทำไง ตกเสร็จแม่งปาดทิ้ง <laughs> ก็คือเอาค่าประมาณ ซึ่งมันกว้างมาก มันไม่ถึงแน่นอนอ่ะ อ๋อ เท่าไหร่ยี่สิบเป๊ะทำไมคุณไม่ซื้ออ่ะเพราะเหตุผลอะไร ซื้อซะเออมัน zero retention แล้วก็ซื้อซะ อ่าช้าๆนะครับ พอเราประกอบกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณต้องมาทำแทนผมนะ เพราะผมจะบ่นอย่างเดียวแล้วผมไม่ทำแล้ว จับอย่างนี้ เอาข้อมือล็อกตรงนี้ แล้วเอานิ้วอย่างนี้ ไม่ใช่มาทำมือคว่ำอย่างนี้นะครับ โอเค เคาะให้มันเข้ากันตกลงมาให้หมด อย่าให้มันพูนอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนประกอบกาแฟมันจะหก เนี่ย เห็นไหมครับ กาแฟมันอยู่ใน bucket หมดแล้ว ไม่พูนออกมา เราเกลี่ยมันอีกหนึ่งรอบ เอ่อโอพิลิพิไลเนี่ย แต่บอกเลยทำซ้ำได้เว้ย อร่อยด้วย distributor ครับ distributor ไม่ต้องจับอะไรมัน แล้วก็ tamp ครับ ประคองมันหน่อย เดี๋ยวมันเลิด มันเลิด เลิดภาษาบ้านไทยมันว่าเดี๋ยวมันแบบอย่างเงี้ยก็เลิด กดให้สุด แล้วค่อยปล่อย เรียบร้อย มันก็จะโฮน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลได้เป๊ะ และคุณเวลาจะเปลี่ยนอะไรเวลาอะไร คุณจะได้เปลี่ยนแค่ตัวนี้ ไม่ใช่ไปเปลี่ยนน้ำหนัก tamp มีอะไรจะถามไหมครับ ยกมือหรือเปล่า
ถามทำไมต้องยี่สิบ
ช่วงอร่อยคุณไม่ได้ดูเลย ผม test ตั้งแต่ห้าโลถึงสามสิบอะเนิร์ดขนาดไหนอะด้วยวิธีการ หาตัวแปรควบคุมมาทั้งหมด และเปลี่ยนแค่น้ำหนัก tamp อะผมเลยรู้ว่าน้ำหนัก tamp ช่วงไหนอร่อยสุด คุณคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรอะคุณสามารถใช้วิธีวันนี้ในการหามันได้เลย ซึ่งมันพิเศษมาก เพราะว่าตอนเด็กๆ คุณไม่ตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์ไง <laughs> เออ เรียบร้อย อะไรครับถามว่าอะไรต่อ
อ้าวไม่มีนะครับ
โอเค อย่าถามจะโดนด่าอีกด่าถามได้ สุดท้ายก็ทำความสะอาด หรือว่าคุณใช้นี้ก็ได้ เพื่อไม่ให้เศษผงกาแฟไปติดตรง shower และไม่ทำให้อุปกรณ์คุณเสียดสีและพังนะครับ เกิดการสึกหรอสึกกร่อน ปกติแล้วเราต้องอุ่นเครื่อง warm เครื่องให้เรียบร้อยเพราะว่าความร้อนของเครื่องจะมีผลกับการไหลของน้ำด้วยแต่เนี่ยมันช่วงหาเบอร์บดครูไม่ไม่ค่อยซีเรียสเพราะยังไงแก้วแรกส่วนใหญ่แล้วจะถวายเจ้าที่เป็นกุศโลบายอยู่แล้วว่าแก้วแรกเอาโอเค warm เครื่องไปด้วยในตัวแล้วก็ test เบอร์บดตอนเช้าไปด้วยถึงแม้เวลามันจะได้เป๊ะนะแต่ว่าองศามันก็มีผลสเตนเลสเย็นๆอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีน้ำสมมติว่าเราใช้น้ำร้อยเลยมันอาจจะหายไปเหลือแปดสิบองศาก็ได้เพราะสเตนเลสมันจะอมความร้อนพอสกัดกาแฟกลายเป็นกาแฟมันแบบไม่กี่องศาเองอะ มันมีผลมันมีผลอันนี้ก็ถ้าทำงานต่อเนื่องอย่างวันนี้ที่ครูขายวันละเป็นร้อยแก้วอ่ะมันอุ่นอยู่แล้วอ่ะใช่ขอให้มันอย่า overheat แค่นั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ยอ่าครูก็ยังใช้ตาชั่งเป็นหลักก่อนนะ
เรามาดู
มันมีการเหวี่ยงอยู่นะไม่ใช่แบบพอหาสูตรได้ปุ๊บเสร็จเฮ้ยตกมาเฮ้ยทำไมไม่ได้นะครับครูสูตรครูผิดหรือเปล่าใจเย็นๆอย่าลืมตัวแปรสอดแทรก <laughs> มีความ density ด้วยอ่า ไม่ต้องยุ่งมันเดี๋ยวมันอยู่ตรงมันเองครับ ขอขอให้เราดู สี่สิบมิลลิลิตร อ่ะมันได้เท่าไหร่แค่นั้นเอง อ่ะเดินยัง เวลาได้ไหมลองดู
สิบเจ็ดวิสิบแปด
โอเคครูดูให้อยู่อยู่ด้วยกัน เวลาดีเวลาดีได้กินนาทีอะ รอก่อนนะรอสี่สิบแล้วส่วนเข้าไป ครูทำให้ทำให้ดู อ่ะตบมือให้เพื่อนเลยครับ สี่สิบจุดสามห้า เป๊ะครับโอ้โหเดี๋ยวครูจะทำให้ดูว่ารอบหมุนมีผลกับเวลาการไหลของน้ำหรือเปล่าอ่าลองดูจาก หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครูจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ครับผม หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีโอเคอ่ะบดได้เลยครับยี่สิบกรัมเท่าเดิม ratio หนึ่งต่อสองแล้วก็กาแฟยี่สิบกรัมออกสี่สิบมิลลิลิตรลบห้าก็ได้สามสิบห้าวิถ้ามันตกมาแล้วเกินสามสิบห้าวิก็คือแสดงว่ารอบหมุนมีผลกับการบดครับผมก็คือมันจะเพิ่มเวลาให้ยืดไปอีกนั่นเองนะครับ โอเค โอเค อันนี้พันแปดเปลี่ยนแค่รอบหมุนเบอร์บดไม่เปลี่ยนโอเค สี่สิบสาม กี่วิลบสามห้าสี่สิบสามลบสามห้าเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ คิดครึ่งเลยเนี่ยคือรอบหมุนมัน คือรอบหมุนมันทำให้ไอตัวผงกาแฟละเอียดละเอียดอ่ะมันเข้ามาด้วย อันนี้อันนี้บวกลบกับ density ความเหวี่ยงด้วยนะอาจจะไม่ถึงเยอะขนาดนี้หรอกแต่ยังไง เอ่อรอบหมุนเยอะเบอร์บดก็ต้องเปลี่ยนตาม ถ้ากินอันเนี้ย over อยู่แล้วเอออ่ะลองชิม over ดูตัวนี้ปรับเป็นเอ่อพันแปดร้อยรอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูจบกันขอให้ใกล้เคียงก็คือสามสิบห้าแล้วจะ test กันได้นะ ทั้งวันน่ะ <laughs> ถ้าเทแบบเนี้ยหมดทั้งวันอะ อยากเป๊ะไม่ต้องทั้งวันอะอันเนี้ย พันแปดร้อยรอบต่อนาทีจบ สี่สิบมิลลิลิตร ในเวลา สามสิบสี่ วิก็เทียบกับตัวนั้นต่างกันแค่วิเดียวอ่ะใส่อเมริกาโน่ชิมกันครับผม
ห้าสิบ
ปกติครูจะแบ่งครึ่งช็อตกินช็อตด้วยอ่าแต่เนี่ยน้ำร้อยนะ โอเคเป็นไงบ้างรสชาติ เปรี้ยวกว่าไหมหรือหวานกว่าสามห้า อันนี้คือพันแปดร้อยรอบ body เยอะกว่าชัดเจน แล้วก็ไอ้ที่วงวงหายไป แต่ถามว่าครูชอบไหมครูชอบเปรี้ยวมากกว่าคราวนี้อยู่ที่ความชอบแล้วไอเนี้ยมันแนวแบบ body หวาน old school จริงไหม คราวนี้เราก็ test ได้แล้วแหละว่าพันแปดร้อยรอบมัน body มากกว่าและมีความเป็นแบบว่า acidity น้อยกว่า ตื่นรู้หกร้อยชิมนะหรือก็กลับบ้านเลยอย่างนี้คำนวณไปเลยว่ากลางๆเลยอีนี่ก็ต้องจากสิบเจ็ดก็ลงมาหนึ่งคลิกเป็นสิบหกอ๋อสิบหกคลิกครับผม จัดไปตัวนี้เป็นหกร้อยรอบต่อนาทีนะครับก็ชิมมาแล้วเป็นไงบ้างแต่ละคน
มันจะไม่ค่อยมี body
มันก็ไม่ไม่ค่อยมีมี body นะ แล้วก็ตัวเนี้ยตอนจบอะจบที่สามขนาดจบสามแปดนะยังไม่ต้องจบสามห้านะยังยังรู้สึกว่าเลยว่า body ควรจะมากกว่านี้
แต่มันจะมี flavor ขึ้นมานิด
ใช่แต่ที่มันไม่ค่อยมี flavor เพราะว่ามันจบสามแปดถ้าจบเอ่อสามสิบห้าได้เป๊ะเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า flavor มันเยอะแต่ body ก็ยิ่งน้อยเข้าไปอีกตัดสินได้เลยอ่ะณตอนเนี้ยว่ารอบหมุนต่ำ flavor เยอะแต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับการทำเอสเปรสโซ่นะฮะมันก็จะแบบเนี้ยใส่ใส่กุ้งกิ้งไปปรับเรื่อง pressure หรือว่าเรื่องเบอร์บดแทนจะดีกว่าเน้นทำงานหน้าร้านอาจจะเร็วไปเลยหรืออย่างเงี้ยอะไรอร่อยกลางๆอ่ะพันสองถึงพันสี่อ่ะก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมครับ ก็จบไปเลยดีกว่านะสำหรับวันนี้ Oka Cafe ก็อย่าลืมว่ากาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับแล้วก็แดกสักแท้